บัดนี้ สวัสดีทุกท่านมาในงานอันม่วนซื่น ลำแมงตับเต่าของไทยเลยคึกคืนมาลองแอวลำ บ้านนำพรปักตมเชียงคานนั้น คือบอนสืบสาน การแสดงเป็นเรื่องราววรรณกรรมชาวบ้านเออ มีตำนานเกิดขึ้นปีสองห้าศูนย์สี่คณะแมงตับเต่าหมอลำไทยเลยว่านี้จนมาฮอดปัจจุบัน กระทรวงวัฒนธรรมยกย่อขึ้น บัญชีมรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติคงไว้เออหันแนว
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เชียงคานนะครับ วันนี้เรามา
ทีเด็ดเชียงคาน ต้องไม่ได้มาต้องได้กินกุ้งเสียบไม้ โอ้โหร้านนี้ผัดไทยห่อใบตองลูกคนเยอะมากทุกคน
แต่ว่าของกินเยอะมาก แล้วก็ เราก็ได้ไปเยอะมากแล้วเหมือนกัน เจออะไรก็อยากกินไปหมดเลยตอนนี้
เติมพลังกุ้ง กุ้งเสียบไม้
เซอร์ไพรส์มากวันนี้ ดูดิ หมอกฟุ้งเต็มเลย ไป กินอาหารเช้ากัน ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เชียงคานนะครับ วันนี้เรามาพักกันที่ลลิตพันธ์นะฮะ บ้านลลิตพันธ์เป็นยังไงมาชมกัน นี่มี จักรยานให้ขี่ด้วยสองคัน บ้านก็จะพักได้ ประมาณสี่ สี่คนเนาะ อันนี้เราเสริมเป็นที่นอน นี่ด้านบนก็จะเป็น ที่นอนอีก ชั้นหนึ่ง ขึ้นไปดูไหม มา เตียงอย่างนี้เลย มีพัดลมให้ด้วยนะ ด้านล่างก็จะมี มี มีแอร์ด้วย แอร์หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน อะไรอร่อยอร่อยกันตรงถนนคนเดินเนาะ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่า ไปดูวิวดีกว่า ดูวิว ด้านนอก ก็จะประมาณนี้เลย
จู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 จุด
ได้สนุกไหม
จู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 จุด จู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 จุด จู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 จุดสบายเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ก็ บรรยากาศ
เป็นฝอยทองได้ไหมครับ
มันเกี่ยวลากกับเป็ดพวกมันเหรอเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ก็ของกินเยอะมาก กินไหม นี่เรา ตั้งใจมากินอันนี้นะ นี่
จะไม่หกเหรอลูก
เอาตัวนี้ไม้หนึ่งครับ แล้วก็ไม้นี้ไม้หนึ่ง
เอาเมี่ยงด้วยไหมคะ
เอาเมี่ยงด้วยไหมโอเค
ถุงละยี่สิบ
นี่จิ้มน้ำจิ้มแล้วทุกคน เป็นเท่าไหร่ครับ
หกสิบค่ะ
นี่เราก็ชิมเลย โอ้ อื้อหื ม ทีเด็ดเชียงคาน ต้องไม่ได้มาต้องได้กินกุ้งเสียบไม้ เด็ดมาก น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บครับ อร่อยมาก อืม อร่อยอร่อย อันนี้อะไรนะเมี่ยง เมี่ยงคำ
เดี๋ยวยาก็มา
อืม โอเคเลย อร่อย เป็นไง อะไรกินอะไรครับ น่ากินอะไรครับ อร่อยไหม ไปเรื่องกันต่อ ของกินเยอะมาก โอ้มีหอยโข่งนาด้วย ขอบคุณนะครับ นี่ทีเด็ดของเชียงคานอีกหนึ่งที่นะครับ กุ้งแพนะ กุ้งแพทอด นี่น่าทานมาก ใหญ่ๆเบิ่มๆเลย ครับ ว้าว สเลอปี้แตงโม ช่ำๆเลย
มองมองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาอยู่เสมอ กลัว สักวันหนึ่งเธอ
ไหน ว้าว
ความรักที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร
โอ้โห น่าทานมาก
มันอดใจไม่ไหว
ไง เออ น่าทานน่าทาน
ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ก็อยากจะเผยใจเมื่อสบสายตา
อืม หวานชื่นใจ
ยิ่งหวั่น
ไป
ไหว
เหมือน
มันยาก
แตงโมสดเลยเนาะนี่เนาะ อร่อยมากเลย
จะส่งไม้ย่าหรือยังคะ
โอ้ร้านนี้ผัดไทยห่อใบตองลูกคนเยอะมากทุกคน ว้าว คิวเยอะมาก อือหือ ตอนนี้เรา เดินมาครึ่งทางหรือยังโอ้ยยังไม่ครึ่งทางเลย แต่ว่าของกินเยอะมาก แล้วก็ เราก็ได้ไปเยอะมากแล้วเหมือนกัน เจออะไรก็อยากกินไปหมดเลยตอนนี้
เออ เอา มี
อะไร
มีซุปผักลาวด้วย
เหรอ ไอ้ที่ขาดไม่ได้นะนี่ไง เครื่องดื่มของเรา
อ่ามีข้าวโพดด้วย
เครื่องดื่มของเรา
กินไหม ผักขึ้นให้หน่อย แต่ว่าแต่ว่าเสียบไม้เหมือนเดิม หมดแล้วเหรอ
เติมพลังกุ้งอีก ตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าร้าน เฮือนหลวงพระบาง ร้านอาหารนะ feel เหมือนโรงแรมมากเลย เติมพลังกุ้ง กุ้งเสียบไม้ ไม้ที่สอง แต่ซื้อมาอีกแล้วสามไม้ ซื้อสำรอง อร่อยมาก กินอย่างเดียวเลย ของกินเยอะมากเลย ให้ลูกสาวเติมพลังไอติมก่อน อืมน่ากินมาก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเนี่ย เป็นไง
ไม่ใช่
อร่อยไหม
ใช่ค่ะ
ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละยี่สิบบาทจ้า
อืมเอาอันนี้ก็ได้ เรียกว่าไข่
ไข่ปาล์มจ้ะ
ไข่ปลาอืม
ของหนูสี่สิบบาท อ้วนอ้วนเด้อ คุณเจ้า
สภาพ เดินจนขารากแล้ว
ค่ะ
<laughs> เดินจนอิ่ม เดินจนอิ่มแล้วดูของกินเรา เต็มรถเข็นเลย อืม ระดาก็อิ่มไหม อิ่มไหมลูก
ปะ
ไม่เออ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ อากาศดีมากๆเซอร์ไพรส์มากวันนี้ ดูดิ หมอกฟุ้งเต็มเลย สวยมากครับ ตอนนี้ สิบเจ็ด องศา เวลา เจ็ดโมง หมอกเต็มเลย สวยมาก เดิน ไปใส่บาตรกัน ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ เจ็ดโมงจะครึ่งแล้ว หมอกเต็มเลย อากาศดีมากๆ มาไม่ทันใส่บาตรนะฮะ มาช้าไปนิดนึง เจ็ดโมงครึ่งไม่ทันนะฮะ ไม่เป็นไรเราไป กินอาหารเช้ากัน ตอนนี้อยู่เดินอยู่ตรงเส้นถนนคนเดินนะ ตอนเช้าหมอกยังเต็มอยู่เลย เมนูก็จะประมาณนี้นะ มีข้าวเปียก โจ๊ก แล้วก็ไข่กระทะ ขนมปังยวนก็มี นะ มีโจ๊กร้อน
ไข่ตุ๋น
ๆมีไข่ตุ๋นด้วยเหรอ เขาเรียกว่าหมูเด้งลูก เวลาจะกินอะไร กินหมูเด้งไหม
กินอะไร น่าจะกินอะไร
กินโจ๊กไหม
กิน
กินผัก เออ <laughs> โอเค ข้าวเปียกเส้นจัมโบ้ถ้วยใหญ่มาก มีหมูเด้งด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด <coughs> น่ากินอะไร
ร้อน
หมูเด้ง เป่าเป่าก่อน <coughs> ต้องถือเอา
อันไหน นี่เหรอ นี่เหรอ ไม่เห็น
อะไรเนี่ย
ก็ต้องโก
น้องน่ากินปลาโจเหรอ
นั่นไม่กินข้าวเหรอ
ว้าว
ตาตาจนมันไม่หลับ
นี่ไงนี่ถือเอานี่แม่จิ้มให้แล้ว นะ หมูเด้ง
อืม หมอกเริ่มจางแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับ ก็วัดสวยงามมาก เงียบสงบนะครับ ทางขึ้นมาก็ ขึ้นเขาล้วนเลย กิโลหนึ่ง รอบวัด ด้านบนจะมีกระต่าย เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน ไปไปให้อาหารกระต่ายกัน
อันนั้นแบงค์ยี่สิบนะ
อืม มันไปกัน
ขอบคุณจ้า แต่ก่อนนั้นมีควายเงินอยู่บนเขานี้แล้วไปทำไร่ทำนาชาวไร่ชาวนาได้เงินได้ทองเยอะเพิ่นเรียกควายเงิน
โอ้
จ้า
วัวเทวดาเนาะค่ะ
จ้า
กราบด้วยลูก
สาธุ
กราบ กราบอีกครั้งนึง พอแล้วพอแล้วพอแล้วสามครั้งแล้ว
แต่ก่อนนั้นเป็นป่าเป็นดงไปหมดแต่มันเนี่ยจ้ะเป็นภูเขาคนอยู่ในหุบเขาจ้ะ มีกระต๊อบเล็กๆครอบ แต่ก่อนนะ เป็นมาบูรณะใหม่
ค่ะดีแม่ดี
จ้ะได้สิบกว่าปีแล้วที่คนสร้างครอบนี่จ้ะ
มาแล้วกระต่ายน้อย เราสามารถเข้าไปให้อาหารด้านในได้เลยนะครับ มาแล้วฝั่งนี้คุณยายบอกไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้กิน
กินอาหาร อืม
อ่ะแบ่งกันนะลูกนะ แบ่งกันกินนะลูกนะ โอ้ แบ่งกันกินนะคะ มา แย่งกันนะ
มาส่วนด้านบนบ้าง มาให้อาหารด้านบนกันดูแม่กับลูกเขาทำอะไรกัน
อุ้ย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 
ยื่นให้เลย
กระต่ายเยอะเลย
ตัวไหนจะกินนะ
ตัวไหนจะกินนะ
<laughs> ก็ยื่นให้สิเขามารออยู่
เออนั่นนะไม่ยื่นเขาก็ไม่ได้กินแล้วลูก
<laughs> ระวังมือด้วย <laughs> ตัวไหนจะกินนะ
ตัวไหนจะกินนะ
นี่ดู
เงียบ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 
แม่ดู
อ่ะอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ติดดินคาเฟ่เชียงคานนะครับ อ๋อบรรยากาศ ดีมาก ด้านหลังเป็น วิว แม่น้ำโขง รอสั่งกินเครื่องดื่มเย็นๆก่อนค่อยเดินทางกันต่อ ครับ ป้อนหน่อย
อืมระวังมือลูก
ป้อนยัง
เดี๋ยวมันดันมา
แม่เงินรับบ้างแม่แม่
อืม มาเนี่ย
อืม